สวัสดีครับผม เอาสร้างสองคนเพิ่นเถียงกัน เอาเถียงกันมาให้ดูล่ะ
เบิ่งเบิ่งหน้าเหล็กกับเชือกมันได้กันบ่
สิไปแต่แล้วง่ายบ่
หน้าเหล็กกับเชือกอะ
ได้ได้ได้
เออได้เชื่อม
เอา เอา
เปล่าไปว่ามันหนาอีกเอาหนาอีกก็มัน
กางเต็นท์ได้สองหลัง สเก็ตมันก็ต่อลงไป
เดี๋ยวมันไม่อัน
ลืม ครับ
ว่าใหม่
หน้าร้านคู่นี่เพิ่น
คนละถีบละแดน
เถียงแต่กัน
เอ้า ลงออกนี้ หมาผู้ตัวใดผู้นี้เห็น
แล้ว แล้วหนักแล้วง่ายบ่น้องเฮือนข่อยไปเลยเนาะ
เอาละเอาเอาคนละ
เนาะ งานหน้ากับหลานคู่นี่เถียงกันเนี่ยนะ
ถ้าสั้นไม่ต้องฟังไอ้ตัวนี้ก็ได้ตัวสั้นตัวนี้โค้น้อยหนึงก็ได้ตัวนี้เพียแผ่นบ่
เขาเจ้าก็สิกุมกระมับ มันเถียงแต่กันแต่ว่าบัดนี้วะ <laughs> ร้านหน้าร้านคู่นี่เถียงแต่กันเนี่ยสิวะ
ออกมานอก แบบเจ้า นี่เราแล่นนอนทั้งนี้เลยเนี่ยสบายเลย ตั้งวงเราอีกสิ
ฮะ
มีตั้งวงเราสิ
เว้ยจักแล้ว
มีฟ้าชื่อละสียัง
คือเขาเรียก
ฮะ
สียัง
สีขาว เอ้ยสีเทามันสีขาว ตอนแรกว่าสิเอาสีไม่ซักกูละก็ได้เปลี่ยนใจ
เดี๋ยวย่านเขามางัด
ย่านเขามางัด
ว่าสีมันก็แพงกว่ากันนี่
ท่อกัน
แม่นบ่
อืม
สีไม่สักแพงกว่าหมูอยู่
เบิดบ่พอ5,000
ฮะ
ไฟฟ้าเบิดบ่พอ5,000ซ้ำ
5,000กว่า
ถ้านั้น20,000 30,000บัดนี้
บัดนี้มันบ่สิมีอันโค้งเหล็กเพิ่มขึ้นมาอีกเด้บัดนี้เจ้าอย่าลืมเด้โค้งเหล็กบ่
เดี๋ยวเขานี่เรียกอยู่นี่
15 เซนนะนะ
25อยู่ใน30ตัว
15มันว่าอ้าย เฮ้ยเจ้าจะเอาเหล็กสองบ่ใส่
หัวก็เรียกสองยำเสียงย่ำเลย
เอา
เก็บเลยครับเก็บเลยครับ
ระวังไหนก่อนนะ ลูกใครนะทำตรงไหนทิ้งตรงนั้นมาสั่นไม่ใช่ลูกพ่อเด้อสั่น
เออ
โยนทันที
ลูกเมียย่อย
เออลูกไม่ย่อย
น่ะเห็นบ่
เที่ยงไปไอ้
ตรงนี้
คุยกันไปนี่
ตัวบ่ได้ดอกได้รับน้ำตัวบ่ได้
นั่น
สายตาตรงมาได้กระซ้ำ
ช่างผู้นึง
สร้างมีระดับางมีระดับ อันต้นอ้อหัวตาอัน8 ขวบหนึ่งพ่อใหญ่ โอปู ปูคมน้องต้นอ้อหัวตา8 ขวบเสียเอาผัวฝรั่งพุ่น เสี่ยวหลานเคยฝรั่งดิปูคม
แต่ว่าฝรั่งกินนกแถวอุดรมันเอง มีแต่บักน้อยๆใกล้ๆอุ้ยไตตาปิ่นเลยวะ
โอ้ซุมื้อนี่ผม
6 ต้นนะครับสำหรับความคืบหน้า
เนี่ย
ได้บ่เจ้าว่า
นะความคืบหน้าการ สร้างบ้านให้หลานเนาะ
ทั้งมันต่ำทั้งมันไอ้
นะตามโปรเจกต์ VR บ้านหุ่นดี
กูเอาฐานเป็นเกณฑ์อย่างเดียวกูบ่ได้สนใจกับตัวห้องบ่ห้อง แนบฐานตัวพุ่นคือจบ
เหลียวไงบนน้องเงินก่อยเนาะสร้างเถียงกัน
ตีนต่ำ
เจ้าเบิ่งนี่มันได้ฉากคนเจ้าเบิ่งดูนี่
สร้างเถียงกันแล้วไงบนน้องเงินข่อยเนาะ
เชื่อมเองเยี่ยม
มาจากคนละคณะ
มาเออ น้องแสงกับน้องบัว
เออ
มา คนตะมอง
เอาบัดนี้
เอา
สันนี่
อ่ะ
เอาตัดให้มันได้ฉากแหน่เรียกแหน่
เออเอาเถียงกันแล้ว <laughs> เบิดมือเบิดมือกับเบิดมือหน้าร้านคู่นี่ เอาได้ตัดออกอยู่ติน่ะ ช่วยออกปะ
ปล่อยออกมัน3 เส้นครึ่งจริง
ว่ามันแสดงว่ามันหุบเข่าบ่ ตั้งเสาเข่าบ่
เขาสิบังนาเล็ก
อ๋อสิบ่อ๋อเป็นหน้าเล็ก
นาเล็ก เขาปิดนาเล็ก
มันเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
อืม
ตอนนี้ก็ จับระดับตั้งเสาเรียบร้อยนะครับ6 ต้น
หกต้นนะ <laughs> หกต้นเนี่ยสู้สิ เถียงกันสู้สิแล้ว
เลี้ยงเชื่อมได้นะสังกะสีข่อยก็เชื่อมได้เว้าเชื่อ
จังใดเชื่อมได้ฮอดสังกะสีพุ่นน่ะ
<laughs> จังได
บาทนี่เอา บอกว่าช่างเชื่อมระดับเทพเนาะ เชื่อมโอ้ยเกล็ดปลาช่อนนี่สบายสบาย
แค่อยู่บ่เก็ตปลาไหล
นะเกล็ดปลาตะเพียนนี่สบายเลย
เก็ตปลาไหลพุ่นแหล้ว
เออฮอดเกล็ดปลาไหลผล เชื่อมได้นะ โอ้ย ของ
อืมโอ้ได้ฝา
หามินตัวนึงหามินตัวนึงมันก็หนี
กับได้หน้าตะประตูหน้าต่าง
ประตูหน้าต่างผนัง
เราตัวมัน ยันกันนี้เราตัวมันเล็ก
เออ
หลังคา
เออ
โอ้เต็มบ้านแล้วตอนนี้
แล้วครบแล้ว
ครบแล้วนะครับ เหลือช่าง
เหลือสร้างแล้วบัดนี้
ช่างบอกว่า
พวกกันดู
จะทำโอทีฮอด5 ทุ่มมาสั่น
บอกทั้งถุงดู
สร้างจะทำโอทีฮอด5 ทุ่ม ภาพเบอร์เด้อว่าสั่นโอ้เป็นอย่างน้อป่ะนี่เนาะช่างฮอด
โอ้ค่อยมีสัญญาณติ
สองค่ายนี้นะครับ
สิตีกันแล้วดิ
สร้างมาต่างกันนะคนละเทคนิคนะครับ
นี่มาจากหนองบัวลำพูเลย
อืม
จ้างที่อยู่
สร้างน้ำเขา
สร้างนำเข้านะ ตอนนี้ช่างหนองบัวลำพูกำลังวาดลวดลายครับตอนนี้
กุ๊กกุ๊กกลัวๆอยู่ติ
ช่างหนองแสงก็นั่งยืนเท้าสะเอวแปลสังเกตสถานการณ์อยู่นะครับ
จังน้อยมันก็เถียงกันอีก
สวัสดีแม่ประยูนนะ ปรากฏเห็นแล้วจ้าแม่ไปหาคำแจ็คมาเด้อสัน ครับ ขอบคุณแม่ประยูนนะครับ สวัสดีคุณพี่อนงนะครับ
ไอ้คมมาเนี่ย ฟังไหน
ฟังตำรวจแถลงอย่างเซ็งเลยแกเอ้ยว่าสันโอ้เขาก็น่าจะต้องแถลงตามขั้นตอนเนาะ ก็ฟังเพื่อนไปเป็นว่าจังไหน คือทุกวันนี้บางทีก็
เฮ้ยเดี๋ยว
นะ
แปลท่อลงหลุมทำไม แปลท่อลงหลุมทำไม
คนให้แล้วสองหูสวัสดีคุณพี่อรวรรณ
รอ5 โมงว่าสันเถอะ
เอาเราต้องดูเลิกดิ
5:09
เออ
ฮะ ซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั่นแหละไอ้เอ้ย
ภาพไม่ชัดค่ะโอ้
จับระดับน้ำ
จะต้องขึ้นใหม่ซะแล้วมั้ง
แทกดีแล้วบ่ว่าได้ซ้อมไหมบ่
ฮะซ้ำนั่นละ แทกแล้ว
ได้แล้วบ่
เอาไปใส่บ่จับระดับน้ำน้ำเพิ่นติ
เลื่อนมาคนละสูตร
มาแล้วครับพูด ช่างมีระดับนำเข้าจากน้องบัวลำพู นะตอนนี้กำลัง
นี่ครับ ก็ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วครับเสา6ต้นนะครับผม
ความคืบหน้าวันนี้เสาเรียบร้อย
สั่ง สั่ง ไม่ใช่ว่าทำทั้งวันนะครับ เพราะว่า รถเพิ่งมาส่งของเมื่อตอนบ่าย2 โมงเพราะว่าเราออกจากนี่ไปบ่ายโมงใช่ป่ะ
แมน
เออ ยังเสายังไม่มาส่ง วัสดุอุปกรณ์ยังไม่มาส่งนะครับอันนี้
คือช่วงเช้าเราขึ้นเสาเอกกับเสาโทไว้นะครับ แล้วก็รอเสาต้นอื่นๆ
ประมาณรถมาส่งของประมาณจักโมงไอ้
เงินไป สามหมื่น
โห แล้วมาหอดนี่4 โมง
4 โมงกว่า
เออแสดงว่ามันแค่ชั่วโมงเดียว
ทำอย่างไว
อืม
ช่างสองคน
สองกว่าเกือบไปสาม
อืม
ลงหันไปหน้าสำเร็จ
อืม มาแต่เที่ยงไดบ่ายโมงผมออกจากนี่ไปรถท่านได้มาอยู่ อืม
เกือบไปสามหมดแล้วกันบ่ว่าไป
ว้ายหมุนว่าสั่นโอ้เป็นอย่างนี้นี่เนาะ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ